เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็เดินทางต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะได้เวลายูฟ่ายูโร 2024 นะครับผมเป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะฮะแจกมาร์คเคกับเพชรเหมือนเดิมเลยวันนี้แจกจุกแจกเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะครับผมนักเตะ 94 ถึง 98 กันด้วยนะครับผมดูว่าจะได้ตัวเท่าไหร่นะฮะว่าจะได้ตัว 94 หรือว่าตัว 98 เพราะว่าไปดูในกลุ่มมานะส่วนมากออก 94 หมดเลยเดี๋ยววันนี้ต้องวัดดวงกันหน่อยละนะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass นะครับผม729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะทางด้านของกิจกรรมนะฮะในสัปดาห์ที่6นะฮะก็จะมีทางด้านของของรางวัลต่ำสุดเนาะนักเตะพื้นฐานนะ75ถึง84 3ใบนะครับผมนักเตะพื้นฐาน65ถึง74 10ใบนะฮะแต้มถ่ายทอดฝึกฝนนะครับผม50อัญมณี102ชิ้นนะฮะแล้วก็ เหรียญนะครับผม52,000ชิ้นนะฮะอันนี้ก็คือรางวัลแถวล่างสุดเนาะ ต่อมานะครับผมรางวัลแถวที่2นะฮะจะเป็นทางด้านของนักเตะพื้นฐานยูโร 88ถึง94 1 ชิ้นนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของนักเตะแรงสากลหรือว่าดูเด็กนั่นเอง2ชิ้นนะครับผม แต้มถ่ายทอด300อัญมณี300แล้วก็เหรียญอีก500,000ส่วนรางวัลใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นทางด้านของอัญมณี 5,000 นะครับผมกับ 2,500 เนาะรวมไปถึงมาร์เชลาโนอีก2ตัวเรียกได้ว่าคุ้มจุกๆเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะใครที่ยังไม่ได้มาแลกก็ มาแลกกันได้นะครับสัปดาห์ที่6ก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ทางด้านของกิจกรรมเป้าหมายนะครับผมเป็นยูโรเบส XI เนาะอันนี้เนี่ยนะฮะ GM แม่งเหลี่ยม ไอ้เหี้ยแม่งไม่มาวันนี้เฉยนะครับผมสรุปน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับผมนะน่าจะเข้าพร้อมกิจกรรมยูโรเบส XI นี่แหละนะครับผมจะมีนักเตะยูโร99นะครับผมคือการันตี99เลยแต่จะไม่สามารถซื้อขายได้แล้วก็จะเป็นนักเตะ96ถึง99นะครับผมอันนี้คือสามารถซื้อขายได้นะฮะแต่ดูทรงแล้วน่าจะออก96กันค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเกิดว่าใครที่สร้างทีมใหม่นะครับผมแล้วก็นักเตะไม่ครบผมแนะนำว่าให้เอานักเตะ99ไปได้เลยนะฮะเพราะว่า น่าจะใช้งานได้ยาวอยู่เนาะถึงแม้ว่าตัว OVR 100จะเข้ามานะฮะเห็นเขาบอกว่าอีกไม่นานนะจะดัน over เป็น100แล้วนะครับผมก็น่าจะ ไม่ใช่ปัญหานะครับผมนะตัว99หลายๆตัวก็ยังเก่งอยู่ ไปฮะซูมเลย17นะครับผม17อันก็คือ 1,700 แต้มเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ แต้มการเดินทางเนาะ เดี๋ยวจะไปรอลุ้น94ถึง98นี่แหละนะฮะไฮไลท์เราเลยวันนี้ ว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โหอัญมณี100มาก่อนเลยวะ มาร์เคแจกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะช่วงนี้นะ ราคาเม็ดส้มเม็ดแดงนะฮะแทบจะไม่ต่างกันเลยเม็ดเทากับเม็ดแดงนี่ราคาสูสีกันเลย ไม่เกิน 100M นะฮะ หักลบแล้วนะ ถูกจัดๆช่วงนี้อุ้ยมัดเคออกเร็วว่ะรอบนี้ มาแล้ว1ตัวครับคนดู เหลืออีก1ตัว เพชรแดงนี่ใครเก็บไว้ได้ก่อนนี่ก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไปซื้อ3,000 เพชรอะคุ้มนะฮะซื้อรายวัน 3,000 เพชรคุ้มนะฮะ เวลาเราไป แลกแต้ม 6,000 แต้มแล้วก็มาขายเนี่ยรู้สึกว่าจะโอเคกว่าเนาะถ้าเราไปสุ่มแพ็คแบบ 8-9,000 เลยถ้าไม่ได้ตัวดีๆนี่ก็คือเสียเพชรฟรีเลยนะช่วงหลังๆเพชรแดงยิ่งหายากอยู่นะครับผม100ไปอีกหนึ่งฮะโอ้โห300ป่ะคนดู ใกล้ครบละ มันเหลือ88ไอตัว88เนี่ยน่าจะออก88แน่เลย ปั๊บมาร์เคลาโน่ตัวที่2ออกแล้วนะท่านผู้ชม ครบแล้วฮะ มาร์เคเรา2ตัว เหลือแต่อัญมณีแล้วครับผมเพชรแดงละ 2,500 ครับผมอุ้ยออกอย่างเร็ว เหลือแค่ 5,000 แล้วตอนนี้ แต้มถ่ายทอดนะครับผม300นักเตะพื้นฐานยังไม่ออกเลยดูดิด้านล่างอ่ะ สงสัยว่าจะเก็บไว้เป็นไฮไลท์ เหรียญ 50,000 ฮะ โอ้โหมาแล้วครับผม อันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย 5,000 โอ้ย500,000ว่ะยังไม่มาคนดูเหลือ2อันสุดท้ายนะครับผมนะอัญมณีกับ88ถึง94นะครับผม ขอให้ได้90อัพก็โอเคละ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย89 90ก็ไม่ถึง แล้วก็เพชรแดงครับผมอันสุดท้าย 5,000 ฮะเรียบร้อยครับผมครบถ้วนกระบวนความป่ะเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มไว้นี่กันต่อฮะ นี่เลยไฮไลท์นะครับผม ไฮไลท์ในวันนี้ ปั๊บ อุ้ยน่าจะอยู่บทนำ นี่ฮะนักเตะดาวดังครับผม 94 ถึง 98 ตัวใหญ่สุดนะฮะโรดี้นะฮะยานโอบลักนะครับผมแล้วก็มีบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะแล้วก็เบนาโนซิลวาลูเบนดีอาร์ตนะฮะ โอ้โหหลายตัวเลยนะครับผมฟานไดนี่ถูกหน่อยเนาะมันตัวแจกนะครับผมซาลิบาเอ็มปัปเป้นะเอ็มปัปเป้เนี่ยคนหากันเยอะนะฮะ ผมอยากได้เอ็มปัปเป้กับคายวอลเกอร์นะฮะสองตัวนี้แหละตัวไหนก็ได้มาเถอะ3 แสนครับผม เหมือนเดิม2ฮะ3เอาละ มาแล้วคนดู โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยธงก็ไม่ใช่ละตำแหน่ง CM ฮะใครวะ สกอตแลนด์ใช่ปะโอ้โหอาร์มสตอง13 ล้านครับคนดูผมว่าและตัว94ในกลุ่มก็เห็นเขาได้94กันลืมเลยนะคนดูนะ ไอดีหลักได้94ครับผม น้ำตาจะไหล ที่เหลือก็จะเป็นไอ้นี่ละนะครับผมนะ แลกเปลี่ยนนักเตะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลุ้น สายฟรีกันบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวดูไอดีสายฟรีว่ามันจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าสายฟรีผมซื้อโดไปแล้วนะฮะ โดล่าง ultimate เม็ดแดงนะ ซื้อมาต่ำสุดเมื่อคืน600กว่า M เกือบ 700M นี่อันนี้แลกมัดเคเลยนะฮะผมซื้อมาเมื่อวาน ก็จะมีนักเตะ88ด้วยนะครับผม อันนี้1อูไนอุ้ย92เดี๋ยวเก็บไว้แลกแต้มดีกว่าเอาเป็นพวกนี้นะครับผมนะ เอาเป็นพวกนี้ดีกว่า 900,000แล้วก็มี88นี่450พอดีนะฮะ450พอดี ปั๊บแลกไปเลยฮะ อันนี้ได้มาอีก1ตัวนะครับผมก็เป็น3ตัวแล้วนะวันนี้ สำหรับมาร์เคลาโน่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปแลกอีกตัวหนึ่ง7วันแรกได้2ตัวนะครับผมนะก็เอานักเตะพวกนี้แหละมาแลก1 2 3แล้วก็4 5นี่ครบนะครับผมนะ ครบเซต นี่เลย อุ้ยขาดไปนี่ว่ะต้องเอา88คนดู เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็แล้วกันนะฮะ90ก็แล้วกันไอตัวเมื่อกี้เดี๋ยวเอาขาย แลกไปฮะ ตัวที่2ครับอันนี้ เรียบร้อย คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะลองไปลุ้นกันดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมนะสำหรับของผมนี่ก็ได้เกลือสุดเลย94เลย10กว่าล้านนะครับผมก็เอาไปแลกแล้วกันนะฮะ น่าจะเอาไปแลกเปลี่ยนเอา10ล้านเนี่ยนะครับผมโดนหักภาษีแล้วก็น่าจะเหลือ10ล้านเท่าๆกัน นักเตะโอ้โห คนเปิดได้บานเลยครับผม800กว่าตัวเกือบ900ขายไปคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยแล้วกันนะฮะทั้ง Powerpay แล้วก็ Power Gacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ24ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมนะ ใครอยากจัดก็สามารถไปอุดหนุนได้เลยเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม